คดีน้องชมพู่ งงในงงย้อนคลิปลุงพล บอกพูดความจริง ไม่จำเป็นต้องพูดเหมือนเดิมทุกวัน ไม่งั้นจะมีพิรุธ ย้อนคลิปลุงพล หลังโดนถามทำไมพูดกับตำรวจกับพูดออกสื่อไม่เหมือนกัน เจ้าตัวชี้แจง พูดความจริงไม่จำเป็นต้องพูดเหมือนเดิมทุกวัน ถ้าพูดเหมือนเดิมจะมีพิรุธ งงหนักมาก ทำหนุ่มกรรชัยถึงกับลั่น เดี๋ยวจะบรรลัย กลายเป็นกระแสข่าวครึกโครม ขึ้นมาอีกครั้งสำหรับกรณีของลุงพล หรือนายชัยพลวิภา ลุงของน้องชมพู่ หนูน้อยวัยสามขวบ ชาวบ้านกกอก จังหวัดมุกดาหาร ที่เสียชีวิตอย่างปริศนา ซึ่งจนถึงทุกวันนี้ผ่านไป สอง ปี คดียังไม่คลี่คลาย แต่ก็มีกระแสดราม่าต่างๆ เพิ่มขึ้นมาทุกวันเกี่ยวกับกรณีของลุงพล ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่ชาวแก๊งต่างถอนตัวกันหมด อาทิเช่นหมอปลา อุปริยะ และทนายโนมิตะ จนกระทั่งเรื่องที่ลุงพล คุกคามนักข่าว โดยการแย่งไมค์ทุบหลัง และปรีเข้าไปดึงแมส ทำให้องค์กรวิชาชีพสื่อ ออกหนังสือประณามกันเลยทีเดียว ซึ่งจากรายการโหนกระแสทางช่องสาม โดยคุณหนุ่มกรรชัยเป็นผู้ดำเนินรายการได้เชิญอดีตเพื่อนของลุงพลมาเปิดใจ สาเหตุที่ถอนตัวออกมา ซึ่งแต่ละคนก็มีเหตุผลส่วนตัวที่แตกต่างกันออกไป กระทั่งช่วงท้ายรายการหนุ่มกรรชัยได้ย้อนเหตุการณ์หลายเดือนที่ผ่านมา ตอนที่เคยสัมภาษณ์ลุงพลถึงสาเหตุที่ตอบคำถามไม่เหมือนเดิม เล่าเหตุการณ์วันที่น้องชมพู่หายตัวไป แต่เล่าไม่เหมือนเดิม เป็นเพราะอะไร ซึ่งคำตอบของลุงพลทำเอาหนุ่มกรรชัยถึงกับต้องเตือนว่าเดี๋ยวจะบรรลัย หนุ่มกรรชัยถามว่าลุงให้ปากคำกับตำรวจกับที่พูดออกสื่อพูดเหมือนกันไหม เพราะมีคนเขาบอกว่าทำไมพูดกับตำรวจอย่างหนึ่ง พูดกับสื่ออีกอย่างหนึ่ง ทำไมพูดไม่เหมือนกัน ลุงพลตอบว่า ผมเชื่อว่าถ้าพูดความจริงวันวันหนึ่ง แต่ละวันไม่มีใครพูดคำเดิมหรอกครับ หนุ่มกรรชัยก็ตอบว่าอุ๊ย ลุงพลก็พูดว่ามันจะพูดไปเรื่อยๆ ไม่มีใครไปเจาะจงว่าวันนี้กูพูดอะไรบ้าง วันนี้ฉันพูดอะไรบ้าง มันทำเหมือนมีพิรุธว่าวันนี้ฉันพูดอะไรไป แล้วฉันต้องพูดคำเดิม แต่สำหรับผมไม่พูดคำเดิม หนุ่มกรรชัยถามว่าทำไมอ่ะ ลุงพลก็ตอบว่าถามตรงตอบตรงครับ หนุ่มกรรชัยก็พูดขึ้นมาว่าพูดไม่เหมือนกันระหว่างสอบปากคำกับให้สัมภาษณ์สื่อ ขอโทษนะครับ เดี๋ยวก็บรรลัยนะ คดีน้องชมพู่ หมอพรทิพย์เผยปมปัญหาการเก็บหลักฐานคดีน้องชมพู่ หมอพรทิพย์เปิดเผยกับทีมข่าว พี พี ที วี ว่าจากการสังเกตกรณีเหตุการณ์น้องชมพู่ มีปัญหาในเชิงระบบที่กฎหมายไม่ได้บังคับให้แพทย์นิติเวชประกอบกับตำรวจพิสูจน์หลักฐานในการลงพื้นที่ตรวจสอบจุดเกิดเหตุซึ่งในอดีตเคยเสนอให้แก้ปัญหานี้หลายครั้งแต่ยังไม่สำเร็จ วันที่สองกรกฎาคมหกสาม แพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์อดีตผู้อำนวยการสถาบันนิติวิทยาศาสตร์เปิดเผยกับทีมข่าว พี พี ที วี ว่าคดีน้องชมพู่ อาจคลี่คลายได้เร็วหากกระบวนการการรวบรวมพยานหลักฐานตั้งแต่เริ่มต้นทำมาดีและครบถ้วน แต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมีหลายขั้นตอนที่เป็นปัญหาทำให้กระบวนการสืบสวนสอบสวน ทำได้ไม่ต่อเนื่อง เช่นขั้นตอนการรวบรวมพยานหลักฐานตั้งแต่พบศพครั้งแรก ซึ่งควรมีแพทย์นิติเวชที่มีความรู้ความสามารถลงพื้นที่ร่วมกันกับตำรวจพิสูจน์หลักฐาน ซึ่งมีความเชี่ยวชาญคนละด้าน ไปเก็บหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ ตามมาตรฐานสากลแต่กรณีนี้เข้าใจว่าด้วยสภาพพื้นที่ที่อยู่ห่างไกลและระบบที่ไม่ได้เอื้อให้เกิดการทำงานร่วมกันอย่างเหมาะสม ระหว่างแพทย์นิติเวชและพนักงานสอบสวนจึงทำให้การทำงานร่วมกันขาดช่วงและไม่มีประสิทธิภาพ อดีตผอ.สถาบันนิติเวช อธิบายว่าสาเหตุที่ควรมีนิติเวชที่มีความเชี่ยวชาญลงพื้นที่ทำงานร่วมกันกับ พิสูจน์หลักฐานในคดีลักษณะนี้มีหกข้อประกอบด้วย หนึ่ง ต้องพิสูจน์ว่าผู้ตายคือใคร สอง สาเหตุแห่งการตายซึ่งบางครั้ง จะมองเห็น ที่ศพทันที สาม พฤติการถูกกระทำหรือมาจากอุบัติเหตุ สี่ ระยะเวลาที่เสียชีวิต ซึ่งเป็นความรู้ของแพทย์นิติเวชโดยตรง ซึ่งเรื่องนี้จะทำให้ตำรวจสามารถต่อยอดประเด็นสืบสวนสอบสวนได้ ห้า จุดที่ผู้ตายเสียชีวิต ซึ่งกรณีของน้องชมพู่ ก็ยังตอบไม่ได้ว่าเสียชีวิตณจุดพบศพหรือไม่ หรือมีใครนำศพมาทิ้งไว้ หก หากถูกกระทำ ก็ต้องตอบว่าใครเป็นผู้กระทำ คดีน้องชมพู่เปิดกฎหมาย สื่อถึงอัจฉริยะจ่อเอาผิดป้าแตนช่วยลุงพลหนี กรณีนายชัยพลวิภาหรือลุงพล อายุ สี่สิบสี่ ปี ถูกออกหมายจับ สาม ข้อหา ซึ่งเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของน้องชมพู่ วัย สาม ขวบ เมื่อ สิบเอ็ด พฤษภาคม หกสาม บนเขาภูเหล็กไฟ หลังจากนั้นทนายตั้มได้พาลุงพลเข้ามามอบตัวที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ และถูกควบคุมตัวไปลงบันทึกประจำวันที่สน.ปทุมวัน ก่อนจะถูกส่งตัวให้กับพนักงานสอบสวน สภ.กกตูม ซึ่งศาลอนุญาตให้ประกันตัว ด้วยหลักทรัพย์ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาท ขณะที่นายอัจฉริยะ เรืองรัตนพงศ์ ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม เตรียมที่จะ มีการเอาผิดป้าแต๋นภรรยาของลุงพลในข้อหาพานายชัยพลหลบหนีตามที่ได้เสนอข่าวไปแล้วนั้น ล่าสุดทนายเกิดผลแก้วเกิดทนายความชื่อดังระบุข้อความว่า กฎหมายบัญญัติไว้ว่าถ้าสามีหรือภรรยาช่วยผู้ต้องหาว่ากระทำความผิด ที่เป็นสามีหรือภรรยาของตนหลบหนี เพื่อไม่ให้ถูกจับศาลจะไม่ลงโทษก็ได้วงเล็บประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งเก้าสาม ถ้าการกระทำความผิดดังกล่าวมาในมาตรา หนึ่งแปดสี่ มาตรา หนึ่งแปดเก้า หรือมาตรา หนึ่งเก้าสอง เป็นการกระทำเพื่อช่วยบิดามารดาบุตร แฮชแท็ก สามีหรือภริยาของผู้กระทำ แฮชแท็ก ศาลจะไม่ลงโทษก็ได้ คดีน้องชมพู่ อัจฉริยะลั่น เห็นลุงพลครั้งแรกรู้เลยว่าเป็นคนร้าย อัจฉริยะได้มาออกรายการโหนกระแส โดยคุณหนุ่มกรรชัยได้ถามว่า แล้วซีรีส์บ้านกกอกคือยังไง คุณอัจฉริยะก็ตอบว่า เมื่อเช้าเราใช้ยุทธการฟ้าสางเด็ดปีกวังพญานาค เรื่องนี้น่ะ จริงๆเป้าหมายเราต้องทำกันตั้งแต่เดือนที่ผมบอกคือเดือนกุมภาพันธ์ทำไว้ตั้งแต่ก่อนปีใหม่ คำถามถัดมาจะบอกว่าเขาจะจับลุงพลตั้งแต่ก่อนปีใหม่แล้วเหรอ แล้วทำไมไม่จับล่ะ อัจฉริยะตอบว่ามันจับไม่ได้ เขากำลังตรวจเส้นผมอยู่ เส้นผมสามเส้น คำถามถัดมามันมีอะไรที่กล่าวหาเขาได้ว่าเขาเป็นคนทำเหรอ อัจฉริยะตอบว่า เปิดคลิปแรกเลย วันที่เจอศพ เป็นคลิปที่เรามองครั้งแรกเรารู้เลยว่าคนนี้คือผู้ต้องหาหรือผู้ต้องสงสัย เพราะร้องไห้อย่างกับควายถูกเชือด แต่ไม่มีน้ำตาสักแอะ เรารู้ได้ยังไงว่าเด็กอดข้าว แล้วรู้ได้ยังไงว่าเด็กขึ้นเขา ประเด็นสำคัญตรงจุดที่เขาบอกว่าหลานไปอยู่ตรงข้างบน มีคนเอาไปปล่อยให้อดข้าวตาย บอกว่า ให้ดักเลย ผู้ร้ายน่าจะไหวตัวทัน บอกว่ามีคนลักพามา มีคนหายจากหมู่บ้านคนหนึ่ง เป็นชายอายุสามสิบกว่า เขาคาดว่าน่าจะ หมดอาหารให้เด็กกินแล้ว ทำให้หลานเขาตาย เขาร้องไห้ไม่มีน้ำตาแล้วยังไงต่อ อัจฉริยะตอบว่าร้องไห้เหมือนควายถูกเชือด แต่ไม่มีน้ำตา สิ่งที่เราสงสัย ส่งคนไปฝังตัวเป็นยูทูบเบอร์ หลังจากดูคลิปนี้เรามั่นใจว่าเขาเป็นผู้ต้องสงสัยมากที่สุด เพราะน้องชมพู่ไม่มีใครรู้จักมาก่อน แล้วเป็นเด็กที่หมู่บ้านนี้ไม่มีใครรู้จัก แล้วไม่มีใครรู้จักภูเหล็กไฟ ในประเทศไทยน่ะถ้าไม่ใช่คนในพื้นที่กกอกเขาไม่รู้จักและชมพู่น่ะมีนิสัยแปลกอยู่อย่างหนึ่งถ้าไม่ใช่คนสนิทจริงๆน่ะจะไม่ให้อุ้มเลย ภาพคลิปวิดีโอเมื่อกี้เราเห็นตั้งแต่วันแรกที่ช่องสามเอามาออกเราก็จับตามองอยู่ และคิดว่ามันน่าจะผิดปกติเริ่มทำการสืบสวนทางลับ โดยส่งสายลับเข้าไปร่วมกันกับทีมของตำรวจก็ดูมาโดยตลอดมันมีเรื่องที่เขาอ้างว่ามีคนโทร ไปบอกเขาว่าหลานหายทั้งๆที่บ้านมีโทรศัพท์เครื่องเดียว แล้วบอกโทรศัพท์ไปหาเขา และ โทรศัพท์มีสองซิมโทรศัพท์อยู่ที่เมียแล้วเขาเอามือถือที่ไหนมารับ